สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะนี่เดี๋ยวผมมาแนะนำ interface ของ Ragnarok X Next Generation นะฮะก็คือตัวย่อเรียกสั้นว่า ROX แล้วกันนะครับ ตอนนี้เป็น closed beta นะฮะแล้วก็ตัว interface มันก็เป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าอธิบาย interface การเล่นก่อนนะครับก็คือเริ่มจากมุมซ้ายเลยกันนะ มุมซ้ายเนี่ยก็เป็นอ่ะนี่ครับนี่ตรงนี้ไอคอนเนี่ยนะครับก็คือ สัญลักษณ์อาวุธเนี่ยก็คืออาชีพ knight นะครับ นะครับถ้าเป็นคลาสหนึ่งก็เป็นรูปดาบธรรมดานะครับแล้วก็ตัวเรานะครับเลเวลนะฮะ แล้วก็เลือดนะครับ เอช พี เอส พี นะครับน้ำหนักที่ถืออยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นี่เป็นโอดินโอดินโอดิน Blessing นะครับก็คือเนี่ย ถ้าเปิดเนี่ยตอนไปตีมอนเนี่ยนะครับ มันก็จะ boost อี เอ็กซ์ พี เรานะครับ เงินห้าเท่า อี พี ห้าเท่านะอัตราอัตรา drop ห้าเท่านะครับและได้รับ stamina หนึ่งหนึ่งนะครับก็คือใช้ Odin Blessing เมื่อไหร่นะครับแล้วก็เราจะได้ stamina คืนกลับมา นะครับ stamina เอาไว้ทำอะไร stamina เนี่ยเอาไว้ ทำพวก life นะครับก็คือตกปลาขุดแร่เก็บเกี่ยวหลอมปรุงอาหารแล้วก็ประดิษฐ์นะครับอันนี้เดี๋ยวใน อาร์ โอ Life เนี่ยเดี๋ยวผมค่อยมาอธิบาย คลิปถัดไปแล้วกันนะครับเอาเอาตอนนี้ก่อนนะครับ โอดินเนี่ยได้มายังไงนะครับ อ่าก็คือรับนะครับเนี่ยนะครับมีอยู่สองทางที่ได้มานะครับ หลักๆทุกวันนะก็คือเข้าไปอยู่ที่พรนะครับมันจะขึ้นเองได้เต็มเต็มที่เก็บได้แค่หกร้อยนะครับแล้วก็ทำ quest board นะครับจะได้อีก หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับวันหนึ่งจะได้ชัวร์ๆละ สองพัน นะครับแล้วก็จะได้อีกจากพวกหีบเพิ่มอะไรที่เล่นเกมหรือว่าได้รับรางวัล อ่าอีเวนต์ของเกมนะครับก็จะเพิ่มมาอีกนะครับ ครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยหน้านี้เนี่ยมันจะมี on off นะครับนี่คือ on นะครับ on ถ้าตี monster เนี่ยคือคือใช้เลยนะแล้วก็ถ้า off ก็คือยังไม่ต้องใช้นะครับ เนี่ยมันก็จะมีการคิดนะครับ Odin Blessing นะครับก็คือจะถูกหักอัตโนมัตินะครับขนาดค่า monster โดยตี monster ขนาดเล็กเนี่ยโดนลบหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับขนาดกลางใช้สองและขนาดใหญ่ใช้สามนะครับ นะครับแล้วก็เลเวลต่างตัวละครไม่เกินหกเลเวลนะครับ นี่ตรงนี้ตัวนี้ก็คือสะสมได้เต็มที่เนี่ยหมื่นหนึ่ง นะครับของในตัวส่วนของ Odin Blessing นะครับ นะครับแล้วคราวนี้ก็จะมีพวกตารางสรรพสิทธิ์ต่างๆกันนะครับ แล้วก็แนะนำจุดอัพเลเวลนะครับก็จะมีเนี่ยครับบอก monster นะครับว่าให้เราเนี่ยตี monster ตัวไหนได้บ้างนะครับ map อยู่ตรงไหนไปในทีมี drop ของอะไรบ้างพวกนี้นะครับ อ่าเลเวลห่างกับเราไปเนี่ยก็จะยากแล้วนะครับอันนี้ก็คือ interface อ่าแรกนะครับทีนี้ เข้าไปข้างในนะครับ เข้าไปข้างในก็มีจะมีตัวชื่อตัวละครนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่สวมใส่นะครับของผมนี่จะเป็นเนี่ยก็บอกว่าเอ้ยอันนี้อันนี้คืออัปเกรด นะครับ เลเวลยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ ก็ยังไม่สุดนะครับมันสุดที่หกสิบนะครับอัพไปเรื่อยๆอีกนะครับมันแล้วแต่อาวุธด้วยนะครับแล้วก็ผมยังไม่ทำอะไรเลยนะเป็นอาวุธเดิมๆเลยนะครับนี่ก็คืออธิบายอุปกรณ์นะครับของสวมใส่นะครับฉายานะครับ ชื่อกิลนะครับแล้วก็ stat พื้นฐาน status พื้นฐานนะฮะ ก็จะมี base level job level นะครับแล้วก็ค่า stamina นะครับเนี่ยที่เอาไว้ทำ อาร์ โอ flight นะครับแล้วก็ ค่า status รวมต่างๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ที่ base level นะครับเราคลิกที่ตรงนี้นะครับ มันก็จะบอกว่าเลเวลโลกเนี่ยสี่สิบสามนะครับ เลเวลโลกเนี่ยคืออะไรก็คือว่า ถ้าตัวละครเราเนี่ยนะเนี่ยนี่ดูข้อสามเนี่ยเอาง่ายๆเลยก็คือถ้า base เราต่ำกว่าสามเนี่ยเราก็ยังเรายังได้อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเลเวลเรามากกว่าเลเวลโลกเมื่อไหร่เนี่ยสมมติว่าเลเวลโลกตอนนี้สี่สิบสามใช่ไหม ถ้าเกิดเราเป็นเลเวลสี่สิบหกเนี่ยอ่า อี เอ็กซ์ พี เราจะลดลง เหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ามากขึ้นไปเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะลดลงมาได้สิบนี่ผมยังไม่ชัวร์นะแต่มันอยู่มันเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือยิ่งเลเวลมากกว่าเลเวลโลกเนี่ยก็คือโบนัสเราจะได้ไม่เต็มนะครับเราตี monster สมมติตัวละร้อยจะโดนหักไปอีกสิบอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ รายละเอียดก็คือ เป็นพวกค่า status รวมๆนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับที่ไอ ROX เนี่ยมันจะมีก็คือ อ่า Max เอช พี เอช พี นี่รู้อยู่แล้วนะ อันนี้ก็คือ Physical Attack นะครับ Mage Attack นะครับแล้วก็ Physical Def แล้วก็ Physical Pen อันนี้คือเจาะเกราะนะครับอันนี้ M เจาะเกราะนะครับ Penetration นะครับแล้วก็ เอส พี ดี นะครับแล้วก็ Hash นะครับ Hash นี่ก็คือค่าการลด delay นะของ ROX นะอันนี้นะไอ เอส พี ดี นี่คือการโจมตีตีไวตีอะไรอย่างเงี้ยนะครับสายตีนะครับอันนี้คือการ ลดอ่า cooldown skill นะครับ Hash แล้วก็ Hit นะครับก็ฟรีก็ค่าหลบปกตินะครับ Hit ก็คือค่า Hit ปกติค่าคีนะครับ anti คีนะครับก็คือ อ่าตัวคีหักลบคีนะ แล้วก็ status ขั้นสูงก็มีปกติ เอช พี Regen อะไรเงี้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บใช่ไหมครับมันจะมีอันหนึ่งนะ ที่เป็นอันนี้พวกนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะไม่ซับซ้อน อันนี้ก็ status ธรรมดานะครับ ไอ ROX เนี่ยมันจะมีอันนี้ก็คือคลาสต่างๆนะครับแล้วก็โบนัสคลาสแล้วก็มีแนะนำการเล่นนะครับ ว่าเฮ้ยจะถ้าจะเล่น เอ่อ ในดาบในหอกในวิทเนี่ยเล่นยังไงอัปเกรดยังไงนะครับแล้วก็ preset preset นี่จะมาเปิดตอนที่เราเป็นคลาสสองแล้วนะเป็น Knight แล้วนะ อ่าก็คือ preset จะทำตั้งได้สาม preset นะครับ preset ที่สามเนี่ย preset ที่สองเนี่ยฟรี preset ที่สามเนี่ยคือใช้ ห้าพัน คริสตัลนะครับอ่าไม่ได้แพงเลยนะ preset เนี่ยใช้งานยังไง preset ก็คือ สมมติเราเปิด preset ที่สองใช่ไหม มันจะรีมันจะรีรี status กับรี skill เราไปหมดเลยนะครับแล้วก็เราก็มาเลือกอุปกรณ์ใส่นะครับแล้วก็มาอัพ skill ใหม่ แล้วก็มา อัพ status ใหม่นะครับ preset ที่สามก็เหมือนกันนะครับ ก็คืออย่างเงี้ยตัวละครหนึ่งเนี่ยเราสามารถอัพ skill ที่แตกต่างกันได้สามแบบนะครับกับ status ที่ได้สามแบบนะครับเอาไว้ใช้ในสถานการณ์ต่างๆกันไปนะครับ อันนี้ก็คือ preset นะครับอันนี้ก็อันนี้ก็ดีนะครับคือตัว เล่นสายหอกเนี่ยสมมติว่าเรามีหอกหอกเราเล่นหอกได้สามแบบหรือว่าจะหอกกับดาบอัพ status preset ไปได้ถ้ามีถ้าเกิดตังทำของไหวนะ อ่าประมาณนั้นนะครับแล้วก็ อันนี้ก็คือจบไปในส่วนของซ้ายมือนะตรงนี้ก็คือ quest กระดาน quest ธรรมดานะครับว่ามี quest อะไรบ้างที่ทำรับได้นะครับแล้วก็ quest ย่อย quest อะไรพวกนี้นะครับ รางรางวัลอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ก็คือเน้นทำ quest หลักนะเล่นเล่นเกมมาทำ quest หลักนะครับแล้วก็ปาร์ตี้ในส่วนปาร์ตี้นะครับ มีสร้างปาร์ตี้เองนะครับ แต่พวกนี้นะฮะก็ไม่มีอะไรมากก็ธรรมดานะครับ แล้วก็ ค้นหาปาร์ตี้อ่าค้นหาปาร์ตี้เนี่ยคือจะมีบอกให้ปาร์ตี้ของอีเวนต์รายวันนะครับมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ปาร์ตี้ของ ลุย dungeon นะครับแบบอ่าแมงแมงทั่วไปแมงง่ายแมงยากเขาเรียกแมงง่ายแมงยากนะครับแล้วก็ deck ยาก deck ทั่วไป deck ง่ายพวกนี้นะครับแล้วก็เลือกได้นะครับนี่ครับเราก็ส่งคำขอไปได้เลย นะครับแล้วก็ หาปาร์ตี้แบบ auto battle ก็คือ bot นะครับก็เลือกได้เลยว่าจะไปตัวไหนนะครับแล้วก็มีอยู่กี่ปาร์ตี้อย่างเงี้ยถ้าผมจะถ้าผมจะไปใช่ไหมเดี๋ยวผมจะไป อ่า สเกลเวิร์กเงี้ยอ่าก็จะบอกว่ามีอยู่สามสิบเก้าปาร์ตี้นะก็ส่งคำขอไปได้เลยนะครับแล้วก็ตามเพื่อนไปเพื่อนอยู่ที่ไหน นะครับอันนี้ก็คือระบบของ ROX นะ ทีนี้ อ่านี่เรื่องเรื่องของปาร์ตี้ใช่ไหมครับ ทีนี้ตัวนี้ก็คือนั่งนะครับไอคอนนั่งปกตินะครับ ลุกนั่งนะครับ ตัวนี้ก็ขี่สัตว์นะครับอันนี้ผมมีปิโกะนะครับขี่ปิโกะถ้าไม่มีก็จะเป็นโฟลิงธรรมดานะครับ ตัวนี้ก็ช่องแชททั่วไปนะครับก็มีแชทโลกแชทใกล้แชทส่วนตัวแชทกิลปาร์ตี้รับสมัครอะไรพวกนี้นะครับ ก็ช่องแชททั่วไปนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ตัวนี้ก็คือถ่ายรูปนะครับเนี่ยไอคอนต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็คือปรับภาพ สาม ดี ครับเข้ามาใกล้หน่อยนี่ สอง ดี นะครับ ก็ auto ก็คืออ่ะเหมือนก็คือเหมือนเหมือน ROM นะครับคือตั้งตี monster แล้วก็เซตได้ว่าให้จะตีแบบไหนใช้ skill อะไร ระยะเท่าไหร่นะครับโดยประมาณนี้ อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ปกป้องนะครับก็ปกตินะครับไม่มีอะไรซับซ้อน นะครับตรงนี้แล้วก็ในส่วน ของอ่าทางขวาแป้นขวานี้นะครับ ก็คือ อ่าพวกตลาดกลาง reward แล้วก็ carnival พวกพวกนี้นะเดี๋ยวผมอธิบายอีกทีนึงนะครับ อ่านะครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมนะครับก็อย่าลืม กดถูกใจกด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมคนทำคลิปนะฮะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ